มา มาน้ำอ้ายมาบ่
ปาดผักไปขาย มีคนมาสั่ง มีคนมาซื้อครับพี่น้อง พ้อกันตอนแลงๆ ครับ 5 โมงกว่าแล้วครับผม สิแม่นแล้ววะ คันข่อยบ่ตั๋วเจ้า เอาตอนข่อยออกไปพุ้นมันก็บ่าย 4 แล้วเนาะ 4 โมง 45
ไปคนหนึ่งนะ
เอาครับผม เบิ่งให้เต็มอิ่มมื้อนี้ ย่างทั่วแปลงคือเก่าล่ะครับ มันยังเหลือหลายอยู่ครับ 80 เปอร์เซ็นต์ยังเหลือ เบิดไปแล้วเพิ่นก็ปลูกใหม่ครับ เบิดไปแล้วเพิ่นก็ยังปลูกใหม่แปะใหม่อยู่ครับ จนกว่าสิเบิดฤดูครับผม มื้อนี้เพิ่นก็ตัดขายแล้วนะครับ ดอกกะหล่ำ งามๆ สวยๆ ก็แล้วครับ ผักหอมกัน เป็นป่าว่ามันนั่นครับ สลัดก็ยังสวยคือเก่าครับ ขนาดแดดๆ ครับ สลัดกุหลาบครับ
50 บาทได้สามตัว พอป่น ก็ป่นละ
สวยงามคือเก่าเลยครับ หมู่มันเพิ่นขายไปแล้วครับ เพิ่นก็แปะอีกแล้วครับ อันนี้กระเทียมครับนี่ กระเทียมนี่พี่น้อง พี่น้องก็ยังหนาแน่น หดผักหดน้ำคือเก่าครับ แปลงนี้งามๆ เพิ่นก็ไปครึ่งหนึ่งครับ มีแต่นาพญาร้อนนั่นแหละ เพิ่นสอนเบิดแล้วล่ะ เหลือไฮ่เดียว เหลือไฮ่เดียว มื้อคืนนี้เขาไปจับอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ลง ข่อยบ่ทันได้ลงไปพุ้น เพราะว่ามื้อคืนนี้ข่อยไปใส่เบ็ด นี่ครับ บรอกโคลี สวยๆ ทั้งนั้นครับผม หินตั้ง หินตั้ง โอ้ แม่นละ ถ้าบ้านเมืองแลงน่าจะเหลืออยู่น้ำ เพราะว่าผมบ่ได้ไปลงฮอดพุ้น มื้อคืนนี้ก็บ่ไป มื้อคืนไปก็อยู่แถวๆ นี้ นี่ครับ มีแต่ผักสวยๆงามๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังหลายคือเก่าครับ บ่ทันได้เบาบางเลยครับผม สิได้จนฮอดเดือนกุมภาพู้นมั้ง กะหล่ำเพิ่นก็กำลังออกดอก แต่ว่าบรอกโคลีนี่ นั่นแหละครับ บรอกโคลีของเพิ่นเต็มที่แล้วครับนี่ บรอกโคลีเจ้าติมีติ โอ้ เราได้หลายบาทแล้วตัวนี้ เราสิได้หลายบาทเด้เนาะ โอ้ พอขายเบิดเลย มีเราคือบ่ไปขาย นี่ครับ บรอกโคลีครับ ดอกนี้ครับ นี่เราคือบ่ไปขาย บรอกโคลีพอขายไปแล้วตัวนี้แหม <coughs> นะครับ โอ้ย หาขอเอา อันเนี้ย อันนี้หาขอเอา นี่ครับ นี่ปลานี่ มีดอกนี่ครับ บ่มีครับ บ่มี ผมไปสืบเบิ่งแล้ว มื้อคืนนี้เห็นเท่านั้นจับอยู่หั่นอยู่ ก็มีอยู่ท่งเดียว แต่ว่ามันห่าง คันผมบ่ทันได้ลงไปเบิ่งหนองแมงแลง มีน้ำนาไพร้อนไฮ่เดียว กะหล่ำก็สวยๆงามๆครับ มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้อง กะหล่ำดอก บรอกโคลี ผักคะน้า เห็ดหอม ผัก นี่มีเราขายเครื่องแปลงได้หลายบาทแล้ววะเนี่ย ผักหอมอะ พอได้ใช้อยู่ติ ผมลงหัวแล้วตัวนี้แหม โอ้ ขายเบิดแปลงสิได้หลายบาทเด้เนาะ เจ้าของบ่มันไปขายแล้ววะ นั่นดี บรอกโคลีก็เป็นพอขายแล้วนี่ โอ้ย มันก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ แม่นแม่น งามคัก สมบูรณ์คัก พอขายแล้ว เพิ่นเอาออกแล้ว เพิ่นก็แปะใหม่ครับพี่น้อง มีแต่ป่าหอมนี่นะครับนี่ งามคัก สลัด เอาไว้กิน แต่ว่า ไปลองเบิ่งนะ นาปลาเทียบมันนาไฮ่ใหญ่อยู่ดอก ถ้าสิมี สิมีหั่นล่ะ น้ำสองไฮ่น่ะผมว่า สวยครับพี่น้อง สวรรค์ของเพิ่นครับ พู้นนะครับ เพิ่นลกออกแล้วเพิ่นก็สิแปะใหม่ครับ ผักหอมมันขายก็ได้ผู้ละหลายบาทแน่ล่ะครับ ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์พ่อค้า พ่อค้าไปไสบุมื้อนี้ นี่เนาะ นี่ครับ นี่ เพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นก็ฟื้นใหม่ เพิ่นก็สิมีผู้มาซื้อนำแปลงแหน่ สิมีแม่ค้าออกเร่แหน่ แม่ค้าออกเร่ยามเช้าก็สิสามเจ้าสี่เจ้า นี่ครับ กำลังพอคั้นส้มนะพี่น้อง บ่ทันได้ถึงว่าหัวใหญ่ครับ นี่ครับ สองแปลงนี้พี่น้องเอ้ย สองเหง้า 10 บาทนี่พี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายนี่ครับ <coughs> เหง้าใหญ่เด้อครับนี่ แต่ว่าสองเหง้า 10 บาทนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิได้หน่อยบ่นี่ครับ งามคักครับผม เต็มที่แล้วครับ ผักหอมนี่เต็มที่แล้วครับ งามเต็มที่เพราะนั่นแหละครับ แต่ว่ากระเทียมนี่บ่ทันได้น่าจะลงหัวดอกครับ อันนี้สองแปลงนี่กระเทียมนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าสิเบิด ผมก็สิมาถ่ายให้มันจนเบิดแปลง จนเพิ่นเซาเฮ็ดพู้นล่ะครับ จนน้ำเบิดครับ มีที่บ่รู้ชื่อก็หลายเด้อครับ ผัก เนี่ย ผักนี่ใบสวยๆ แม่ โอ้ อันนี้เป็นหัวไชเท้า คือใบแบบนี้ หมู่หนึ่ง หมู่นี้ใบสวยครับ หัวไชเท้า กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกนะครับ เพิ่นปลูกสับกันไปนี่ครับ หัวไชเท้ากับกะหล่ำปลีครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 หัวใหญ่ๆเลยครับ มันทันได้ห่อดีปานใดครับ นี่เพิ่นปลูกห่างๆครับ ปูนครับ ทันได้คักปานใด แต่ว่าถ้าซั่วห่อมันหัวใหญ่คักอยู่เด้อครับ นี่ครับ เป็นการปลูกผสมผสาน เป็นการปลูกแบบนั่นครับ ผสมผสาน ผู้เพิ่นตัดไปขาย ผู้เพิ่นขายได้เพิ่นก็สิได้ผู้ละหลายบาท ผู้ละงบ ฝากพี่ฝากน้องเนี่ยไปเรื่อยๆครับ แต่ว่างามคัก งาม งามคักอีหลี ผมอยากนี่กะหล่ำผักกาดห่อเพิ่น ผมอยากมาเบิ่งกับสวนกับแปลง สวนบรอกโคลีครับ หมู่นี้เพิ่นตัดแล้วเด้อครับ บรอกโคลีเพิ่นตัดดอกไปเบิดแล้วครับ หมู่เหลือก็จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ปลูกผสมผสานไปจั่งซี้นะครับ ลกอันหนึ่งออกก็เหลือหนึ่ง ผักชีจีน ผักชีลาวครับผม งามครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ผมอยากให้เบิ่งอยู่แปลงนะครับ มาเลือกซื้อเอาครับ ว่าเพิ่นอยู่สวนตลอด มาเลือกซื้อเอาครับ ผักงามๆสวยๆนี่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาซื้อดูอยู่ครับ มาซื้อประจำก็มี ผู้ใดเพิ่นแม่ค้า ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปขาย ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ออกเร่ เพิ่นก็ขายในแปลงให้พ่อค้ากับบ้านรับ ผมอยากให้มาเบิ่งเองครับผม ถ้าผู้ใดอยู่โซนใกล้นี่ครับผม ผู้ใดอยู่โซนใกล้อันนี้นะครับ ผู้ใดโซนอยู่ใกล้อำเภอนาโพธิ์นะครับ แต่พิกัดนี่มันอยู่บ้านโนนสะอาด อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อยู่โซนสองห้อง โซนบ้านใหม่ชัยพจน์ อยู่กลางๆกันนี่นะครับ ผู้ใดสิเป็นการเป็นงาน ให้มาเบิ่งอยู่กับสวนครับ มาสั่งไว้ก็ได้ครับ 9 มื้อ 10 มื้อ จ่งไว้ถ่าแหน่เด้อ จักหัวเท่าใดเท่านั้นเท่านี้หัวครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ลกไปขายครับ พ่อค้านี่ครับ พ่อค้า ปลูกเองขายเอง นักเลงพอ พอแถม แถมอย่างเดียว ย้านบ่เบิด แม่นบ่ป๋า ย้านบ่เบิด แถมอย่างเดียว มันว่ากำลาแล้ว ค้านเล่แล้ว <laughs> แม่น ผู้ใดเป็นการเป็นงานนะ งานบวช งานบวช งานบุญ มาสั่งไว้เลย จั่งอีกจัก งานต่างๆ อีกจัก 5 มื้อแม่นบ่ 5 มื้อข้อยสิเป็นการเป็นงาน ข้อยสิเป็นงานเด้อ สั่งไว้เลยครับ แล้วก็มาเอานัดกันในเบอร์โทรกันไป มาเบิ่งสวนเองนะครับ ค่อยดีแม่นบ่ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่แม่นบ่ มันค่อยสิได้เบิ่งของสวยของงาม
บ่มีฉีดหว่านฉีดยานี่ผักสวนเนี่ย
มาเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งด้วยตัวเองอะดีที่สุด ถ้าผู้ใดอยู่โซนใกล้นะ
ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่เคยอันฉีดยา
ผู้ใดอยู่โซนใกล้
สารเคมีก็บ่เคยใส่
เอา ปีนี้เพิ่นมาเบิ่งงานไปตา
เดี๋ยวก็มาแล้ว
มันสิมายามใด ยามนี้เดี๋ยวผักค่อยงาม นี่ครับ เพิ่นก็พากันหาซื้อครับ ผู้ใดเพิ่นอยู่ใกล้ แต่อยู่ไกลก็บ่ใช่อุปสรรคดอกครับ 10 กว่าโล 20 โล เพิ่นไปส่งคือเก่า ว่าแต่ของหลาย
ก็เอาหลายไปที
ตาเอาไปมื้อละจักบาทซุมื้อเนี่ย
ไปแล้วบ่ถึงพัน 500 600 นี่ละ
พอขายเบิดเร็วเลยติ ได้ออกซุมื้อบ่ตา
บ่ เว้น
ก็เป็นพ่อค้าคือกันครับ
เว้นมื้อ
เอาแต่ผักเจ้าของบ่
เออ ก็เจ้าของแน่ ก็เอาของลูกของเต้า ของลูกหลานไปนำแน่
หมู่ใดอันเขา
ของบ่มี
หมู่ใดเขาสั่งมา เขาก็ซื้อไปแล้วติ
เออ เอาสั่งมาให้เด้อ เขามีผักนั่นผักนี่มาให้เด้อ ก็เอาไปให้เขา ของบ่มีก็เอาของนำลูกนำหลานไป
ครับผม
เห็นบ่
ผมเห็น นี่ครับ หมอก็ได้เครื่องแปลงครับพี่น้อง นี่เบิ่งยาวๆจักหน่อยครับ ที่ไปยันสุดนะครับ เน้น มันเป็นที่สาธารณะที่นะครับ เพิ่นจับรวมกลุ่มกัน ก็เข้มแข็งอยู่นะครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับผม เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ เอาผักไปให้ไก่ติ ไม่เมี่ยง
ไปทางงัววะ
งัวก็กินติเดี๋ยวนี้ นะครับ มีแต่แนวเดียว ผัก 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 เรียกซื้อเลยครับพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงมาได้เลย ให้สิเป็นการเป็นงานก็มาสั่งไว้ ปลามาละไส โอ้ ว่าซื้อแล้ว ข่อยมื้อวานไปใส่เบ็ดได้อยู่
<coughs>
มีพามื้อนี้หัวไชเท้าไปส่งติ มาเอ้ย ของเจ้าคือหัวบ่ใหญ่ มะโคลีแหม ต้นใหญ่หัวบ่ใหญ่แหม
ปาดหัวใหญ่ไปแล้วเนี่ย
ของมีเหลาว่า โอ้ งามคักเนาะ ของมีเหลานะ โอ้ หัวงามแท้
ห่างเนี่ยเดี๋ยว
นี่ แม่ค้าไปขายตลาด ส่ำนี้ได้พอร้อยบ่นี่
รอพออยู่
ขายทุ่มขายเทอะ
เออ ขายทุ่มขายเท
มันหลาย เจ้าออกซุมื้อบ่
บ่แล้ว
แม่ค้าเพิ่นครับ
ขายนำงาน นำงานนั่นงานนี่ล่ะกู
เอาบ้าน โอ้ งานเขาจบมื้อนี้เนาะ บ้านนั่นแหม
เออ งานวันเด็กก็ขายงานวันเด็กให้ครูซะแล้ว
ว้าย
วานงานนั่นครู กศน. ให้ขายครู กศน.
<laughs> ได้พอมื้อละนั่นบ่
โอ้ย ก็แล้วแต่เขา
ได้พอมื้อละ เอาออกมื้อละ 500-600 บ่ นั่นครับพี่น้อง 100 หัวไชเท้าพุ้น ถุงอุ้มปุ่มหนึ่ง คันบ่เชื่อก็มาเบิ่งนำแปลงโลด เสี่ยวเสี่ยวโลด มันขายบ่แพงดอก อันนี้ลาวเป็นแม่ค้า ลาวเป็นแม่ค้าพี่น้อง บ่แม่นดอก บ่แม่นแม่ค้าแท้ดอก ปลูกเองขายเอง นักเลงพอพะนะ <laughs> นี่เพิ่น ผู้เพิ่นหมั่นไปขายครับ ผู้เพิ่นบ่หมั่นไปขาย เพิ่นก็ขายอยู่นำแปลงนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็มีพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง เพิ่นมาซื้อซุมื้อซุมื้ออยู่ครับ เพิ่นมาซุมื้อซุมื้อ เพิ่นก็มาซื้อซุมื้อ เทื่อละ 10 คนก็มี เสียงปั่นน้ำนะพี่น้อง แม่รัดว่าสิได้หลายแล้วแม่ ได้รัดได้หลายไปได้พอหมื่นไป เอาพอมิดไปขายซุมื้อแม่ คะน้าครับ คะน้าเห็ดหอม สลัดงามๆ เฮ็ดไปปลูกไปเด้อครับ หลกออกแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ นี่ครับ ส่ำนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่ โอ้ครับ ผักหอม มื้อละพัน มื้อละพันก็ว่าบ่ได้พอหมื่นพะนะ ขายแต่โดนแล้วเว้ย ก็ว่าได้แล้ว 30,000 40,000 พู้นเปียงหือ ถ้าตามซุปี ผมถามผู้ใดเพิ่นหมั่นขายเพิ่นก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้อยู่ปีละหมื่นกว่าบาท ต่อแปลงต่อคนครับ นี่ครับ อยู่ข้างนู้นก็มีเด้อครับพี่น้อง อยู่ฝั่งหนองนู้นครับ แม่นเบิดเด้อครับ นี่ครับ ฝั่งหนองนู้นครับ
น้ำมันเบิดนี่ดังซั่นน่ะ
พี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่เฉพาะนี่ แต่เฉพาะนี่ก็หลายแล้วครับพี่น้อง นี่ผมขึ้นมาฮอดพี้แล้วครับ
น้ำมันเบิดว่าดังแบบเนี้ย
บักแตงเพิ่นก็มีเลย ไปถ่ายบักแตงสวนนี้กันครับ ช่วงนี้ช่วงผักกาดดอกกับบรอกโคลีครับ กำลังออกเลยครับ กำลังงามครับ กะหล่ำก็มีแหน่ แต่ก็บ่ทันได้ถึงว่าเต็มที่ครับพี่น้อง งามครับ นี่ครับ พี่ก็มาซื้อผักครับพี่น้อง พากันมาซื้อผักกับซื้อกับสวน มาเบิ่งพร้อมครับ ซื้อเป็นการเป็นงานละมั้งครับ บรอกโคลีครับ กำลังเต็มที่ครับ บรอกโคลีกำลังพอกินเต็มที่แล้วนี่ กับผักกะหล่ำดอก เอ้ยครับ ได้อยู่ดอกครึ่งเดือน ขาวปีก็ใหญ่นะครับ นี่แต่หัวใหญ่ครับพี่น้อง ถั่วกำลังขึ้นข้างเพิ่นสิปลูกสลับกันประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นนั่นเพิ่นก็ปลูกได้ นี่อันนี้เพิ่นก็แปะนะครับแปะขึ้นฉ่าย ครับลกออกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดใหม่จั่งซี้ครับแปะใหม่จนกว่าน้ำจะเบิดครับ สิอยู่กินได้เป็นพู้นล่ะครับ กุมภา บักแตง กำลังออกหน่วยครับผม
เพิ่นได้เงินหลายแล้วเพิ่นบ่จ้างแล้ว
ออกไปท่องไปเบิ่งหมาหน่อยว่าเอ้าไฟอันสปอตไลท์อีหยังหมอลำบ้านไหน
เออ ไฟอั่น
โพธิ์ทองเนี่ยที่เดี๋ยวมันก็สิมาไกล
ไฟล้อกระเทย
เออไฟล้อกระเทย
<laughs> มื้อเฉลิมพลน่ะแต่มื้อเฉลิมพลดังแฮงมื้อคืนนี่ดังบ่แฮงปานใด
แฮงซะมื้อแรก
แต่ว่ามื้อ เฉลิมพลมานั่นตี 4ตี 4ฮู้เมียขึ้นมาเสียงมันประกาศหยังอยู่
แต่ว่าเล่นเด้อแกบ่ได้เล่นแต่เล่นไม่ออก
แต่ถามเท่านั้นว่า นักร้องมาหลายมื้อนักร้องมาหลายครับ
ยามเว้นก็มีหมอลำซิ่งเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะเจ้าของบ่เคยไปจักเที่ยดอก มื้อนี้ก็ไปซั่นว่าเดี๋ยว ไปซื้อลูกชิ้นกินก็กลับก็ได้ตั่วเขาบ่เล่นง่ายอะ
โอ้ย
คันว่าวัดโพธิ์ทอง
ลูกผู้ใดไปทาง
นั่นล่ะนั่นล่ะเออวัดป่านั่นล่ะ
เออ คนนมตัวไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ แล้วโลดแล้วผม ไปบ่เกิน5 ทุ่มหนีโลดหิวนอน เสียเวลานอนเสียเวลาทำมาหากิน
เอ้ยคักหลาย
เอา สิไปฮอด นี่ครับ สวยๆงามๆเก้าครับพี่น้อง พาทัวแปลงครับผม เฮ้ยเหลืองมารับผักไปขายที่มื้อเนี่ย นี่ครับเพิ่นขายไปเรื่อย นี่ครับ ช่วงนี้พี่น้องอยู่แล้วครับ 5 โมง 6 โมง ไม่เหลืองมารับผักไปขายดิเจ้าอะ ได้ออกจากมือ ออกจากมือแล้ว โอ้ ห่างโพด ผักหลายๆ แม่ บรอกโคลีเต็มที่แล้วครับ เต็มที่ บรอกโคลีเต็มที่แล้วครับพี่น้อง ปาด แม่โยมปาดหลายใส่ผักอะ ซื้อไปหยังนะ ฮะ ซื้อไปเฮียนงาน โอ้ ดีแล้ว คันเป็นงานมื้ออื่นซื้อมื้อนี้พอดีเลย สดๆ เลย กะหล่ำครับ กะหล่ำ นี่ครับ จั่งซี้เพิ่นก็ปาดมา เพิ่นสิแต่งไปมื้ออื่นเช้าเด้อครับ นี่เป็นคะน้าครับ นี่รถพ่อค้าก็มารับ ครับ บ่แม่นพ่อค้านะครับ เป็นเมียปลูกผัวขายครับ ได้เบิดครับพี่น้อง เสียแต่ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ยเนี่ยก็หักออกแล้วก็พอได้ มีรายได้อยู่ครับ งามคักครับพี่น้อง งามงาม ผมอยากให้มาเบิ่งนะครับผม บ่น้อยบ่หลายก็มาซื้อกันเบิ่งครับ แต่ผมทันได้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดกำส่ำใด เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ทันได้แต่งกำเนาะครับพี่น้อง เพิ่นจะไปแต่งอยู่บ้าน ยามเช้าเพิ่นจะออกแต่ 6 โมงเช้าครับ เบิ่งจั่งผักหอมครับ ผักหอมข้างทางนี่ครับ งามคักครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งจั่งซี้ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้อง นี่จั่งซี้เพิ่นก็ตัดขายเลยครับนี่ เพิ่นตัดขายไปแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่น ผู้เพิ่นบ่มีคนขาย เพิ่นก็ขายกับแปลง เพิ่นก็ขายนั่นนะครับ นี่ครับ พู้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง งามคักครับ แปลง นี่ครับดอกไม้แซม บรรยากาศ กำลังซื้อขายกันวุ่นวายอยู่ครับ ผู้ใดบ่มีก็ซื้อกันไปให้พี่น้องยามพี่น้องมาถาม แปลงนั้นเป็นการเป็นงานครับนั่นเพิ่นซื้อไปนะครับสองสอบจักบาทบ่พี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศตอนแลงๆครับผม กับผักสวยๆครับ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ยังคึกคื้นคือเก่าครับ ผักก็ยังมีเต็มคือเก่าครับ เพราะว่าสิว่า80-90%บ่แม่นครับเพราะว่าเพิ่นแบบว่า ไอ้ ลกออกแล้ว ก็แวะใหม่ ขายไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับผม เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ